สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนธันวาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด Line ID มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกเปิดมาได้เป็นไพ่ Nine of Swords นะครับ9ดาบ แล้วก็เป็นไพ่ Four of Pentacles Ten of Wands แล้วก็เป็นไพ่ The Empress ปิดได้ด้วยไพ่ Six of Pentacles นะครับโอเคทีนี้เรามาดูกันความรักความสัมพันธ์เนี่ยบอกเลยนะครับว่ามันเป็นอะไรที่ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎต้องพยายามปล่อยวางความรู้สึกกับสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีต่อคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในอดีตหรือเรื่องราวที่อยู่ในปัจจุบันขอให้คุณอยู่ในความรู้สึกที่แบบมองถึงอนาคตอ่ะแล้วคุณจะได้รับโอกาสสิ่งดีๆเหล่านั้นเกิดขึ้นมีไพ่6เหรียญเกิดขึ้น6เหรียญเนี่ยมันเป็นลักษณะของการให้มันเป็นลักษณะของการที่เหมือนกับว่าเขาอาจจะค่อยๆมีโอกาสของการพัฒนาในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อคุณได้ดีขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้มีไพ่ The Empress เกิดขึ้นนะครับคุณพยายามทำตัวให้เป็น The Empress เข้าไว้แล้วคุณจะได้รับโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆ passion มาเต็มนะครับแต่ว่า10ไม้เนี่ยมันเป็นการแบกภาระแบกความรู้สึกแต่ในท้ายที่สุดนะมันก็ย่อมเกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีตามมาสังเกตดูว่าตอนนี้9ดาบนะครับ4เหรียญมันเป็นการยึดติดอยู่กับความรู้สึกกับสิ่งที่มันดูมีความเครียดอยู่ ในหัวของเราแม้กระทั่งนอนหลับเรายังฝันร้ายอยู่เลย ปัญหาสิ่งต่างๆอ่ะมันย่อมมีทางออกเพียงแต่ชาวราศีกรกฎอาจจะต้องพยายามปรับมุมมองปรับความคิดหรืออาจจะต้องแบกภาระความรู้สึกนิดหน่อยเพื่อที่เราจะได้หวังในเรื่องของความรู้สึกที่มี สิ่งดีๆเข้ามาในอนาคตข้างหน้าแต่การหวังในที่นี้แค่หวังอย่าคาดหวังจนเกินไปนะครับอะไรที่ทำแล้วสบายใจทำแต่อะไรที่ทำแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันเหนื่อยแล้วก็หนักเกินไปกว่าสิ่งที่เราจะทำก็อย่าทำดีกว่าเพราะอย่างน้อยเราก็ไม่ทุกข์ไปกว่าเดิมนะครับจำไว้นะครับว่าอย่าหาความทุกข์ใส่ตัวเองถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราทำแล้วมันมีอนาคตเราพร้อมที่จะแลกกับมันเราค่อยทำนะครับแต่อย่าคาดหวังจนเกินไปแต่ถ้าเราทำไปแล้วแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันไม่คุ้มกับสิ่งที่เราจะทำคุณก็ไม่ต้องทำนะครับเพราะว่าไม่มีใครบังคับคุณแค่อยากจะบอกว่าบางครั้งความสัมพันธ์มันขึ้นอยู่กับ สิ่งดีๆที่จะมอบให้กับกันและกัน ถ้าความรักของคุณไม่ expire หรือไม่หมดอายุก่อน หรือความรักความสัมพันธ์ของคุณไม่ได้มีปัญหากันขนาดนั้น ไม่ได้เลื้อรังมาแบบในอดีตขนาดนั้น คุณยังมีอนาคตแน่นอนนะครับ เพราะไพ่มันบอกมีโอกาสที่เขากับเราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้ เพียงแต่มันมีเงื่อนไขของในเรื่องของเวลาเกิดขึ้น ตอนนี้ดาวเสาร์ก็น่าจะเริ่มเดินดีขึ้น เพราะดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งความรัก โคจรตกในภพเรือนมรณะนะครับ แล้วเดินโคจรถอยหลังในช่วงที่ผ่านมา ตอนนี้ดาวเสาร์เริ่มโคจรขยับนะครับ มันก็อาจจะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์เริ่มค่อยๆปล่อยวาง เริ่มมีความรู้สึกมีความหวังมากขึ้น ถึงแม้ความสัมพันธ์จะยังไม่ได้ดีแบบ 100% เพราะว่าดาวความรักตกในเรือนมรณะ แต่ยังมีดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในเรือนลาภะอยู่ แล้วดาวพฤหัสบดีกำลังจะเพ่นด้วย กำลังจะมีโอกาสของการมีโชคลาภแสงสว่างเสน่ห์เมตตาที่ดีที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานั้น มีความผ่อนคลาย มีแรงดึงดูด มีสิ่งดีๆ และมีออร่านั่นเองนะครับ มากขึ้นเนาะ ทีนี้เราไปต่อกับในเรื่องของความสัมพันธ์กันเลยว่าของความสัมพันธ์ของคุณจะมีอย่างไรเพิ่มเติมกันบ้าง ความรักของคุณจะเป็นอย่างไร มีไพ่3เหรียญตกลงมานะครับ Three of Pentacles พลังก็รุนแรงมากนะครับ ส่งไพ่ออกมาเลย3เหรียญ ไพ่เดทนะครับ1เหรียญ ใจเย็นๆกับไพ่เดทเนาะ คิดว่าน่าจะเป็นการจบปัญหาต่างๆ แล้วก็เคลียร์ได้นะ คิดว่าประมาณนั้น Empress มาตรงกันเป๊ะเลยนะครับ บอกเลยว่าพลังงานค่อนข้างรุนแรงไพ่ The Hangman อิทธิพลใต้สำรับ Lover โอเค คุณมีพลังงานเหลือล้นกับการที่จะดึงดูดใจของเขามีไพ่ Lover เกิดขึ้นนะครับ และก็มีไพ่ Empress เนี่ยตรงตำแหน่งกันพอดีเป๊ะเลยนะ และ Empress เนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ดีงามกับในเรื่องของความสัมพันธ์มากๆ ถ้าใบไหนขึ้นมา Empress เนี่ยแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังที่ดีมากๆเลยนะครับ สิ่งที่คุณแบบกำลังเครียดวิตกกังวลกำลังยึดติดอยู่กับปัญหาแบกภาระอยู่กับความรู้สึกที่มีต่อเขาเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณยังให้โอกาสเขานะ สามเหรียญแปลว่าการได้รับโอกาสได้รับสิ่งดีๆแบบเนี้ยบอกเลยว่าคุณอาจจะยังมีโอกาสของการที่ตัวคุณกับเขาจะยังเป็นคู่ครองเป็นคนรักที่ยังสามารถที่จะพัฒนาและมีการเติบโตไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ตอนนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดใจอยู่พอสมควรจากไพ่ The Hangman แต่คุณต้องรู้จักที่จะต้องมองมุมกับปรับมุมมองกับความคิดใหม่นะครับ ปรับ mindset ใหม่เพื่อที่จะได้ทำให้ความคิดของคุณกับเขาเนี่ยมันสอดคล้องไปในทางเดียวกันมากกว่าเดิมนะครับ เพราะตอนนี้คุณกับเขาอาจจะกำลังมองกันคนละเส้นทางนะ ทั้งที่จุดหมายปลายทางของคุณคือความสัมพันธ์ที่มีความรักร่วมกัน แต่ต่างฝ่ายต่างมองไปคนละมุมมองกันนะครับ มองกันไปคนละจุดคนละทิศคนละทางกัน เข้าใจว่าตอนนี้เราอาจจะกำลังตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่อาจจะดู สิ้นหวังมืดแปดด้านเครียดอยู่มันเลยทำให้เราอะมองไม่เห็นถึงความเป็นจริงแน่นอนถ้าคุณมองเห็นความเป็นจริงเราคงไม่มีปัญหากับเขาแน่นอนแต่ไอ้ที่เรากำลังมีปัญหามีประเด็นกับเขากำลังมีความรู้สึกที่ไม่เหมือนกันเนี่ย แน่นอนว่ามันเป็นแทบกันทุกคนนั่นแหละ เพราะว่าคนเรา ยังมีภาวะความรู้สึกและภาวะอารมณ์โดยเฉพาะชาวกรกฎเนี่ยจะใช้อารมณ์กับในเรื่องของความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะในตามดวงดาวนะครับดาวอังคารดาวแห่งสงครามดาวแห่งการใช้อารมณ์เนี่ยโคจรมาทับเรือนลัคนาของคุณนะครับมันเลยทำให้ชาวราศีกรกฎค่อนข้างที่จะแบบ คิดแล้วก็ทำอะไรเนี่ยแบบหุนหันพลันแล่นอยู่พอสมควรต้องค่อยเป็นค่อยไปนิดนึงคุณต้องมองถึงอนาคตถ้าคุณต้องการความชัดเจนถ้าคุณต้องการความรักความสัมพันธ์ที่ดีงามกว่านี้ความรักความสัมพันธ์ที่คุณกับเขายังจะเป็นคู่ครองเป็นคนรักที่ดีกันแบบเนี้ยจากไพ่เลเวอร์มันก็ยังมีนะเพียงแต่คุณก็ต้องพยายามทำทุกอย่างให้มันสอดคล้องคุณก็ต้องพยายามเปิดโอกาสเปิดรับสิ่งดีๆและคุณจะได้รับสิ่งดีๆเหล่านั้นเกิดขึ้นจากไพ่ใบนี้6เหรียญสังเกตดูเป็นรูปที่ คนสองคนกำลังโอบกอดกันอยู่เห็นไหมครับมันเป็นพลังงานดีๆตรงนี้แล้วมี Empress ด้วย Empress เนี่ยขึ้นมา2ใบอย่างที่บอกไปว่ามันค่อนข้างที่จะแบบ มีอนาคตดีแหละถ้าเรารู้จักที่จะปรับความคิดของเราอ่อนหวานอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนความรู้สึกในสิ่งดีๆนะครับเปิดรับพลังงานดีๆพลังงานบวกมากๆหน่อยเพราะตอนนี้เราอาจจะกำลังคิดหรือทำอะไรเนี่ยนะครับน่าจะเซนซิทีฟหน่อยเลยทำให้เรามีความรู้สึกแบบกักขังตัวเองอยู่กับความรู้สึกในสิ่งเก่าๆแล้วก็แบกรับภาระแล้วก็อึดอัดอยู่กับความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นโดยที่เรามองไม่เห็นอนาคตหรือมองเห็นแต่เรามีความรู้สึกว่าเราหงุดหงิดเรารู้สึกว่าแบบเขาทำแบบนั้นไม่โอเคเขาทำแบบนี้ไม่ใช่เขาทำแบบนั้นเขาไม่รักเรามันเป็นอะไรที่แบบพรั่งพรูออกมาจากความรู้สึกของเราเราต้องรู้จักที่จะปรับและตื่นรู้กับความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้ให้มากขึ้นนะครับผมไม่ได้มาโจมตีคุณแล้วก็ไม่ได้มาว่าคุณด้วยแค่อยากจะมาเตือนในเรื่องของความรู้สึกเพราะในบางครั้งเรามักจะใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ ผมบอกไว้เลยว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เวลานอยอะไรก็ฉุดไม่อยู่นะครับทั้งที่เรารู้ทั้งที่เราเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ทั้งที่เราเป็นแบบเนี่ยนักทำนายเนี่ยนะครับ ไอ้ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยในบางครั้งเนี่ยยอมรับเลยว่าบางทีก็กลืนน้ำลายตัวเองนะแต่เราพยายามนะที่จะทำแล้วก็พยายามนะที่จะซอฟตัวเองเพราะว่าถึงเราจะเป็นหมอดูถึงแม้เราจะเป็นโหรถึงแม้เราจะเป็นนักพยากรณ์แต่เราก็ยังเป็นคน นะครับเราก็ยังเป็นคนเป็นมนุษย์ทั่วไปปุถุชนธรรมดาทั่วไปเรายังมีรักโลภโกรธหลงกันทุกคนแต่เรารู้จักที่จะสะกดข่มเรารู้จักที่จะปล่อยวางเรารู้จักที่จะเรียนรู้มันนั่นคือสิ่งที่ชาวราศีกรกฎก็ต้องทำเช่นกันนะครับตัวผมเองก็ต้องทำนะเรารู้แหละว่าทุกอย่างมันไม่ง่ายหรอกครับเนาะเพราะความสัมพันธ์มันขึ้นอยู่กับคนสองคนไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพียงเราคนเดียวขนาดเพียงเราคนเดียวก็เชื่อว่าเราก็ตีกับตัวเองมามากพอไม่งั้นเราคงไม่จมอยู่กับความทุกข์เหล่านั้นคงไม่เครียดอยู่กับปัญหาเหล่านี้นะครับดังนั้นสิ่งที่เราต้องปล่อยวางสิ่งที่เราต้องปรับมุมมองเราจะได้รับความรู้สึกในสิ่งที่ดีการเป็นรูปธรรมที่ดีเกิดขึ้นหรือว่าอะไรที่มันมีความชัดเจนได้มากกว่านี้1เหรียญแล้วก็3เหรียญได้รับจากการได้รับโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆแล้วคุณจะได้รับในสิ่งที่เขามอบให้กับตัวคุณเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ย save me save you ได้นะครับคือเรา save ถ้าเขา save เราเราก็ save เขาหรือเรา save เขาเขาก็ save เราเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างเกิดการพัฒนาและการเติบโตอยากได้สิ่งไหนควรทำสิ่งนั้นแล้วคุณจะได้สิ่งเหล่านั้นตอบกลับมานะครับไม่ช้าก็เร็วอยู่ที่ว่าตัวเราเองทำด้วยใจบริสุทธิ์แค่ไหนแล้วคุณจะได้รับในสิ่งเหล่านั้นมากขึ้นนั่นเองนะครับก็ฝากไว้ทั้งหมดนี้นะครับมันเป็นการอ่านไพ่โดยรวมเท่านั้นไม่ใช่ดวงส่วนตัวโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงดวงโดยรวมแต่ถ้าต้องการติดต่อดูดวงเป็นดวงของคุณคนเดียวควรแนะนำว่าดูดวงส่วนตัวจะดีกว่านะครับก็ add ไลน์ได้ที่ boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ